เดี๋ยวสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างเอจะพา FC มาอัปเดตนะครับ ทุเรียน2 ปี 10 เดือนนะครับ ว่าต้นใหญ่ขนาดไหนนะครับบางท่าน อาจจะงงว่าใช้ปุ๋ยอะไรนะครับท่านที่ติดตามใหม่นะครับช่างเอบอกว่าปุ๋ยสูตรชีหมักแค่นั้นอย่างเดียวนะครับ หลายคนก็ถามว่าใส่อย่างไรมันไม่เค็มมันไม่ตายหรือ วิธีการอย่างไรนะครับ FC เดี๋ยวมาดูนะครับมาดูวิธีการนะครับ ปุ๋ยสูตรนี้นะครับใส่อะไรสวยไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียน มังคุดลองกอง หรือจะเป็นกาแฟอาราบิก้านะครับซึ่งสวนของช่างเอนะครับเป็นสวนปลอดสารเคมีนะครับไม่ใช้ ยาฆ่าหญ้ายาศัตรูพืชหรือปุ๋ยเคมีต่างๆนะครับ ใช้เฉพาะ ปุ๋ยที่ได้จากธรรมชาติครับในการตัดหญ้าใน หรือว่าฉี่ของเรานะครับหมักไว้1 เดือนนะครับ FC ที่เห็นนี่หมักไว้1 เดือนเป็นฉี่ของพ่อตานะครับค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้จุลินทรีย์ธรรมชาติจุลินทรีย์สารอาหารจาก ฉี่ของเรานะครับ เปลี่ยนคุณสมบัติ จาก อาหารที่เรากินนะครับ กลายเป็นยูเรียธรรมชาตินะครับ ได้จากมนุษย์ของเรานะครับ สังเกตดูในแบบมาดูมายืนอยู่ใกล้ๆต้น2 ปี 10 เดือนเรานะครับ ตอนนี้เป็นยังไงนะครับผม ต้นใหญ่ขนาดไหนนะครับ FC ในแบบสูงเท่าไหร่นะ
170ครับ
170นะครับ ไม่น่าจะ170ร้อยน่าจะร้อยเกือบ180แล้วตอนนี้ ดูนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ FC ยังไม่ถึงครึ่งเลย ความสูงตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ เกือบ6 เมตรนะครับ เกือบ6 เมตร 7 เมตรเลยนะครับ FC ท่อ PVC ประมาณท่อนนิดๆนะครับ ท่อนกว่าๆเลยไม่นิดๆแหละดูลำต้นก่อน ไปชี้ลำต้นเนี่ย FC เอาวางไปก่อนปุ๋ยเอาวางไปก่อน เราจะไปดูลำต้นนะครับ ทุเรียนที่ใส่ ปุ๋ยสูตรฉี่หมักนะครับ แล้วก็ปลูกด้วยวิธีคุมหญ้านะครับ เราจะไม่ตัดหญ้าให้เตียน ปล่อยให้หญ้ารกนะครับ เพราะฉะนั้นสารเคมีต่างๆ ก็จะมาสะสมที่บริเวณรากของพืชนะครับแล้วก็จะเป็นระบบกำจัดเชื้อราที่ดีนะครับ ในที่นี้ก็คือ จากคุณสมบัติของฉี่ของเราด้วยการปลวกกันเชื้อราบางชนิดนะครับ โดยเฉพาะปลวกนี่ไล่ปลวกได้ดีเลยนะครับ FC เราจะไปเทียบดูขนาดแขนนะครับ FC แหวกเข้าไปเลย ต้นใหญ่ขนาดไหน <laughs> เห็นไหมครับ ประมาณท่อ 3 นิ้วกว่าๆเลยครับนี่2 ปี 9 10 เดือนครับ2 ปี 10 เดือนนะครับ บริเวณโคนต้นก็จะปล่อยลักษณะรกอย่างนี้ครับ มีใบหญ้ามีเศษไม้นะครับตอนนี้เพิ่งตัด เราจะใส่ปุ๋ยให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้ใส่ 1.5 ลิตรนะครับขวดอย่างนี้นะครับ ขวดอย่างนี้อย่าไปดูยี่ห้อนะครับ FC แล้วให้ดูที่ ปุ๋ย หมักไว้1 เดือนนะครับ1 เดือนนี่10 ปี 20 ปีก็ได้ เราจะใส่บริเวณ รอบเลยนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณรอบบริเวณที่ ลำต้นที่เขาออกนะครับ กิ่งก้านที่เขาออกนะครับ นี่ก็คือ รากเขาเดินมานะครับ เดินมาทั่วบริเวณเรียบร้อยแล้วต้นนี้นี่ ผ่านแล้งผ่านหนาวมา2 ปี 10 เดือนนะครับ FC สวยมากๆนะครับ ไม่มี ช่างเอปลูก ต้นทดลองนะครับ อยู่ที่บ้าน4 ปีกว่านะครับ ตอนนี้ออกลูกแล้วเรียบร้อยแล้วมี ดอกเต็มเลย ไม่ใช่สารเคมีฉี่อย่างเดียว ตอนนี้มีอยู่2 ลูกเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับ4 ปีกว่าๆกับ2 ปี 10 เดือนนะครับ อ้าวแล้วมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่ง ใส่แต่ต้นทุเรียน ต้นใหญ่แล้วเราจะไปดูต้นเงาะนะครับ ว่า ใส่ต้นเงาะแล้วนะครับ เดือนละครั้งนะครับ FC ต้องมีน้ำนะครับ ถ้าไม่มีน้ำไม่ต้องใส่ครับ แต่ของช่างเอเนี่ยเป็นระบบน้ำหยดนะครับ ที่ช่างเอถ่ายทำไว้คลิปนอนนา 5,000รดน้ำ สวนทุเรียนสวนเงาะได้นะครับ ให้ไปดูคลิปของช่างเอนะครับ ด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์ ลงทุนแค่ 5,000 นะครับรดน้ำได้ทั้งสวนเลยนะครับ FC อันนี้ก็ใส่บริเวณโคนต้นนะครับ ใส่โคนต้นเหมือนกัน ในแบบใส่ให้ดูเลย นี่ครับเห็นไหมฉี่ของเราหมัก ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับ ไม่ได้ ไปซื้อปุ๋ยไม่อะไรต่างๆนานานะครับ ปล่อยให้หญ้ารกหน่อยบริเวณโคนต้นครับ ตัด ให้เตียนหน่อยนะครับ ในแบบดูเอาเงาะให้ดูหน่อยนะครับ ในแบบ จับใบเงาะให้ดูหน่อยมาเทียบนะครับ ตอนนี้แอนเลยนะครับ FC แอนเลย เงาะ เยอะมากนะครับ นี่เงาะโรงเรียนนะครับ ไม่ใช่เงาะโรงแรมนะครับ FC นี่ดูตรงนี้ในแบบดึงตรงนี้ให้ดูหน่อย นี่ใช่หมดเลยไหมในแบบ นี่นะครับเห็นไหมครับ เงาะโรงเรียนนะครับ FC เงาะโรงเรียนนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรชีมักนะครับ แล้วก็ให้ระบบน้ำหยดด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ บริเวณโคนต้นนี่เราก็ มีเศษวัชพืชเศษใบไม้เศษ รากอะไรต่างๆครับเอาใส่ไปเลยครับ ตรงนี้นะครับระบบรากเขาแข็งแรงมาก ไม่เหมือนต้นทุเรียนนะครับ FC ต้นทุเรียนใส่อย่างนี้ไม่ได้ครับรากเน่าเป็นเชื้อราต่างๆนะครับ ส่วนบริเวณโคนต้นนะครับช่างเอ ได้ออกแบบไว้แล้วครับ ออกแบบ พูดภาษา วิชาการหน่อยก็คือบริเวณโคนต้นนี่ก็จะรอเชื้อเห็ดตับเต่านะครับรอลุ้นนะครับลุ้นแต่ละปีนี่ลุ้นมากเลยนะครับ ใส่มา3 ปีแล้วรอใช้เห็ดตับเต่าบริเวณโคนต้นครับมีประโยชน์ด้วย โดยที่ฉี่ของเรานะไม่ทำลายเชื้อ เห็ดเลยนะครับ FC ไม่ทำลายเชื้อเห็ดเพราะว่าฉี่ของเรานี่ ถ้าเราเอาไปตรวจนะครับ เขาจะมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ FC บางคนเนี่ยเข้าใจว่าเป็นเค็มบ้างเป็นกรดบ้างครับ